อลังการ 500 ล้าน ส่องอาณาจักรหรู4 ไร่ของทายาท Go Hair ล่าสุดในรายการเคหสถานบานปลาย L1 Playground ได้พาไปเปิดบ้านมูลค่ากว่า 500 ล้านบาทของทายาทอาณาจักร Go Hair บอกเลยว่าคฤหาสน์หลังนี้ใหญ่โตอลังการสุดๆ สวนหน้าบ้านเจ้าของสวนนงนุชช่วยออกแบบให้3 วันเสร็จ พื้นที่บ้านหลังนี้ประมาณ4 ไร่ เฉพาะสวน 10 ล้านบาทบานปลายไปเลยเพราะให้เขาจัดมาตัวเดียวล้านกว่า สปริงเกอร์ล้านบาทอยู่ทั่วรอบบ้าน นอกรั้วก็มี บ้านอหลังนี้ใช้เวลาสร้าง 4 ปี รั้วที่รอบบ้าน 5 ล้านบาทคลุมรอบบ้าน 4 ไร่ มีคลับเฮาส์ในบ้านมูลค่ากว่า 20 ล้าน ห้องน้ำนอกบ้านมูลค่า 5 ล้าน ส่วนใหญ่จะเป็นที่ให้เอเคเข้า chandelier กลางบ้านอันเดียวมูลค่า 10 ล้าน chandelier มีอยู่ทุกห้องเพราะแม่ชอบ ราคาอยู่ราวๆ 40 ล้าน พรมมาจากอิหร่าน ราคา 2 ล้าน